ที่ตลาด
อืม เห็นแล้วหมดเลย
แบบ ต้องต้องผ่านนายผมก่อนครับเดี๋ยวนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งมีการทราบ
ไปเนอเตี้ยน้อย
ท่านนายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาที่จังหวัดศรีสะเกษในวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะคะ ในโอกาสนี้นะคะก็เลยคิดว่าอยากจะขออ้อนวอนท่านนายกรัฐมนตรีนะคะว่าท่านช่วยเจรจากับทางกัมพูชาหน่อยได้ไหมว่าที่จริงนะคะเราเป็นประเทศเพื่อนบ้านกันนะคะแล้วมันอยู่ใกล้กันแค่นี้ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้ท่านลองเจรจากับทางกัมพูชาดูว่าเป็นไปได้ไหมว่าถ้าเราเปิดด่านตอนนี้เนี่ยทางกัมพูชาเนี่ยจะรองรับเรื่องของโควิดได้มากน้อยแค่ไหนถ้าเขาสามารถรองรับได้แล้วสร้างความมั่นใจได้ว่าคนที่เข้ามาทางนี้แล้วแล้วก็เราออกไปทางโน้นถ้าเขามีเรื่องมาตรการในเรื่องของสาธารณสุขหรือว่าในเรื่องของหน่วยงานต่างๆถ้าช่วยกันดูแลได้ควบคุมได้นะคะเดียนคิดว่าตรงนี้เปิดแล้วก็น่าจะสร้างรายได้ให้ทั้งสองประเทศมากนะคะหรือว่าอีกเรื่องนึงก็อยากจะอ้อนวอนท่านนายกค่ะท่านนายกคะ ตั้งแต่เขาพระวิหารที่เราขึ้นไม่ได้นะคะ คนที่ต้องการมาจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ขึ้นเขาพระวิหารมีมากเลยนะคะ เราเคยได้ไปดูนะคะว่าการขึ้นเขาพระวิหารทางฝั่งเขาเป็นอย่างไร ซึ่งเวลาเราไปขึ้นจริง ๆ แล้วมันมีค่าใช้จ่ายเยอะมาก เราก็เลยอยากจะให้ท่านเจรจากับทางกัมพูชาได้ไหมว่า ขอให้เข้ามาเปิดเขาพระวิหารทางฝั่งประเทศไทย เพื่อให้คนไทยที่มาเที่ยวบริเวณผาหมออีแดงเนี่ยได้ขึ้นไปชมปราสาทเขาพระวิหารในฝั่งไทยนะคะ นั่นก็คือจะเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้รายได้ที่การท่องเที่ยวสู่ชุมชนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าไม่ให้ออกไปต่างประเทศก็ตาม แต่ว่าถ้าท่านเจรจาให้เปิดเขาพระวิหารได้ เราก็ไม่ต้องออกไปต่างประเทศ เราก็แค่ขึ้นไปตรงเขาพระวิหารข้างบน ก็ให้ทางกัมพูชาเขามีมาตรการดูแลโควิดอยู่ตรงนั้น เราขึ้นไปตรงนี้ดูก็เป็นการสร้างรายได้ให้ทั้งสองประเทศนะคะ ลองดูนะคะท่านนายกรัฐมนตรีคะถ้าหากว่าเป็นไปได้ขอให้คุยกับเขาในเรื่องของมาตรการการดูแลเรื่องโควิดนะคะ อยากจะให้จัดแบบ New Normal นะคะแบบใหม่ลองดูว่าเขาจะมีระยะ เป็นระยะห่างหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าทางกัมพูชาทำได้ ประเทศไทยทำดีอยู่แล้วนะคะ แต่ตอนนี้เราห่วงว่าถ้าเราอยากจะเปิดกัมพูชาช่วยทำแบบเราได้ไหม นั่นก็คือจะทำให้ไปมาหากันได้ค่ะในประเทศที่ใกล้บ้านใกล้บ้านเรือนเคียง เพราะว่าเราทราบมาว่าทางมาเลเซียก็เริ่มที่จะเปิดให้แล้ว นั่นก็คือเหมือนกันอยู่ชายแดนภาคใต้นะคะ อันนี้ชายแดนของทางอีสาน ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะทำเหมือนมาเลเหมือนกันค่ะ